ก็สวัสดี ทุกคนนะคะที่ติดตาม channel ของ ครูพึ่งนะ ครูสุภชานะคะ วันนี้นะคะ โอ้โห ข้างหลังรกมากเลยไม่ได้เคลียร์ นะคะ ก็จะมาพูดถึง เทคโนโลยีในปัจจุบันนะ กับนักเรียนหรือว่าเด็ก ที่ครูพึ่งได้สอนนะ แล้วก็ได้สัมผัสก็คือ ตอนนี้ มีการระบาดของ ไวรัสโควิด-19 ใช่ป่ะ วันนี้เป็นวันที่ 9 นะ เดือน 11 พฤศจิกายน 2564 นะคะ อีก 2 วันก็จะเป็น วันที่ 11 เดือน 11 นะ Lazada กับ Shopee ก็จะ มีของลดราคาเยอะมากนะคะ อ๋อ ไม่ใช่ นะ อ่ะ ก็รู้ว่าน่าจะไปซื้อกันเยอะอยู่นะ ครูก็เป็นนะ ก็โดนเหมือนกัน แต่นี้จะมาพูดถึงว่า ตอนนี้เด็กที่เรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ เด็กป.6 หรือว่า ครูสอนป.1 ถึงป.6 วิทยาศาสตร์เนี่ย เด็กโตเนี่ย ก็จะติด โทรศัพท์ หรือว่ามีอาการติดเกม เพราะว่าเกมเนี่ยมันจะกวักมือเรียก เฮ้ย มาเล่นเราเถอะ มาเล่นเราเถอะ นะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยได้เข้าเรียน นะคะ ซึ่ง จากที่ศึกษาข้อมูลนะ ครูเคยฟังคลิปของคุณพัชสินเขาบอกคลิปหนึ่งเขาบอกว่า โทมัส อัลวา เอดิสันเนี่ย เขา ได้ผลิตหลอดไฟใช่ไหม เป็นคนแรกของโลกนะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่ง แล้วก็เป็นจุดประกาย ของเทคโนโลยีทั้งหมดเนี่ย เขาบอกว่า เทคโนโลยีเนี่ย มันล้ำอ่ะ มันผลิตออกมา แต่ว่าจิตวิญญาณหรือจิตใจของ มนุษย์เราเนี่ย ไม่มีความสามารถในการรู้เท่าทันเทคโนโลยีนะ คือเหมือนจิตใจมนุษย์เนี่ยพัฒนาไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นมันจะส่งผล อันตรายต่างๆนะคะ อย่างตัวครูพึ่งเองเนี่ย ก็ ไม่ค่อย เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นละ Facebook นี่เลิกไปแล้ว แล้วก็จะมี LINE เอาไว้ติดต่องานหรือว่าสอนเด็ก นะคะ เพราะว่าอยากเอาเวลาไว้อยู่กับตัวเองนะ เดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้หรือว่าเด็กเดี๋ยวนี้ก็แป๊บๆก็หยิบโทรศัพท์มาดูแล้ว แป๊บๆหยิบโทรศัพท์ครูเคยเป็นนะ เคยติดมันมากแล้วก็ รู้สึกไม่ดีเลยนะคะ มีครั้งหนึ่งที่ติดขนาดที่ว่า เล่นโทรศัพท์ดึกอะจนมีอาการป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษด้วย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นห่วงนักเรียนนะ จึงมาทำคลิปเนี้ย ก็คือเป็นห่วงเด็ก ไม่ใช่เด็กของครูคนเดียวนะ เป็นห่วงเด็กไทยทั้งหมดทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าการผลิตเทคโนโลยีออกมาเนี่ย คือเหมือนอย่างกรณี เทคโนโลยีในการสื่อสาร เช่น LINE หรือว่าวิดีโอคอลเนี่ย เขาบอกว่า ผลิตออกมาเพื่อให้คนเนี่ย ได้ติดต่อสื่อสารกันครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ลูกอยู่ไกลกันอยู่ต่างประเทศนะคะ มีน้าผีฟังด้วยโครงกระดูกนะคะ อยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยนักเรียนแล้วก็ติดต่อสื่อสาร เพื่อให้มันใกล้ขึ้นให้มันเห็นหน้านักเรียนโอ้คันกระตา นะให้มันเห็นหน้ากันแล้วก็ได้พูดคุยได้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ไกลกันเนาะ คันทั้งหน้าแล้วคราวเนี้ย แต่ทุกวันเนี้ย นักเรียนใช้เทคโนโลยีแบบ ไม่คุยกับพ่อแม่เลยกลายเป็นว่าอยู่ในบ้านเดียวกันแต่กลับเล่นแต่โทรศัพท์ นะบางทีพ่อแม่ทำอะไรก็พิมพ์หาทางไลน์ด้วยซ้ำบางทีกลับมาถึงก็เข้าห้องแล้ว ไม่คุยกับพ่อแม่แล้ว อยู่แต่กับสิ่งที่มัน เป็นโลกสมมุติอะในมือถืออะแต่ว่าโลกแห่งความเป็นจริงคือพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเขาเลย เพราะฉะนั้นต้อง คือไม่ได้มาบอกให้นักเรียนเลิกนะแต่บอกให้ลด การลดมือถือมากเท่าไหร่ชีวิตนักเรียนก็จะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้นว่า มือถือเนี่ยครูเห็นบางคนเล่นเกมไปนะคะก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรสบถ <laughs> นักเรียนจะรู้จักไหมมันเป็นศัพท์แบบโบราณ เป็นการปล่อยพูดคำหยาบหยาบคายออกมาหรือว่า คือครูผึ้งเนี่ยจะไม่พูดคำหยาบไงนักเรียนแล้วก็เห็นแล้ว ไม่รู้ว่าอนาคต เด็กเด็กไทยจะเป็นยังไง ปล่อยคำหยาบหรือตะโกนด่ากันอะนะคะนักเรียนมัน กลับมานั่งทบทวนแล้วลองคิดดูมันไม่สนุกนะอยู่ดีก็ไปด่าพ่อแม่ ซึ่งพ่อแม่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยเนาะ นะคะ มีคนมาทักทายนะคะ อัดวิดีโออยู่ครูปอยนะครูปอย นะคะ มาทักทายหาว่าครูคุยคนเดียว <laughs> นะคะอันนี้ก็ด้วยความรักแล้วก็ห่วงใย นักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนที่โรงเรียนเนี่ยติดตาม YouTube ครูค่อนข้างเยอะ คลิปนี้ไม่ได้มาแสวงหาผลกำไรนะ ไม่ได้รับโฆษณาอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่เอาตังอะไรทั้งนั้นใน YouTube อะนะคะ คือจะมาบอกว่า ทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้นะ ยิ่งเด็กอยู่กับโทรศัพท์มากเท่าไหร่นะ ถ้าผู้ปกครองได้ดูคลิปเนี้ย สมาธิของเด็กเนี่ยจะหายไปมากเท่านั้น เด็กจะมี อาการคือสมาธิสั้น นะคะ สมาธิของนักเรียนเนี่ยจะสั้นแล้วก็แบบเหมือนสมมุติเราดู YouTube อยู่ สมัยก่อนเนี่ยกว่าครูจะได้ดูละครจักรๆวงศ์ๆหรือละคร พูดถึงอะไรอะละครกลางคืนหลังข่าวเนี่ยต้องดูข่าวพระราชสำนัก หรือข่าวต่างๆให้จบก่อนอะแล้วค่อยได้ดู แต่ทุกวันนี้นักเรียนอยากดูอะไรก็กดอ่ะ อันนี้เบื่อก็เปลี่ยน เบื่อก็เปลี่ยน กลายเป็นว่า ไม่มีสมาธิเลยเดี๋ยวไปดูก็เบื่อก็เปลี่ยนไม่มีความอดทน ต่อไปพอโตขึ้นมาสังคมก็มีความใจร้อนรอคิวไม่ได้เห็นไหมอันนี้มีข่าวไปไงฆ่ากันยิงกันแซงกัน มีความหงุดหงิดอ่ะมีอารมณ์นะคะมีอารมณ์ หงุดหงิด มันก็จะเกิดปัญหาของสังคมอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นฝึกจิตใจนะคะลดการเล่นโทรศัพท์ลงบ้าง ฝึกควบคุมอารมณ์เล่นเกมบางทีก็ได้ดูไหมอเมริกาที่ว่า อเมริกาเนี่ยเด็กเนี่ยเอาปืนเนี่ยไปยิงเพื่อนนะ ตายนะคะ เกิดจากการเล่นเกมนี่แหละนะคะ มันส่งผลเสียเยอะ มันสนุกแป๊บเดียวส่งผลเสียเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเล่นเกมพอแพ้ก็โกรธบางทีก็ฆ่ากันยิงกันบางทีศพตายแล้วก็ไปยิงซ้ำศพแล้วก็ฟื้นคืนมาใหม่แล้วก็ยิงมันฝึก มันปลุกอารมณ์อ่ะนักเรียนปลุกอารมณ์ให้หงุดหงิด โอ้โหแต่เจ้าของเกมคงไม่มาด่าครูหรอกนะครูก็แค่บอกว่าให้ลด นะคงไม่บอกว่าเดี๋ยวเขาเสียรายได้นะ เพราะเขาผลิตเกมมาเพื่อให้เด็กไปซื้ออะไรสักอย่างอะ account หรืออะไรเนี่ยแล้วเขาก็ได้เงินอะ เขาก็ต้องหารายได้ครูก็เข้าใจนะอันนี้คือครูแบบ ครูมาเตือนด้วยความรักแล้วก็เป็นห่วง บางเรื่องให้นักเรียนพอลดได้บ้าง นะคะเดี๋ยวเจ้าของเกมมาด่าครูอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เทคโนโลยีหรือมือถือเนี่ยอย่าไปติดมันนะมันไม่มีมือไม่มีเท้า เราเนี่ยต้องชนะใจตัวเองควบคุมใจตัวเองให้ได้ พยายามอยู่กับหนังสืออ่านหนังสือหรือว่า ผู้ปกครองให้ช่วยทำงานทำอะไรเนี่ยก็ ไปช่วยทำนะงานบ้านเยอะแยะ ช่วยพ่อแม่ไม่ใช่โอ้โหวันๆขลุกอยู่แต่กับเกมแม่เรียกก็เดี๋ยว เดี๋ยวประมาณ5เดี๋ยวอะบางคน10เดี๋ยวก็ยังไม่ไปนะ จะได้ช่วยผู้ปกครองมากว่าผู้ปกครองเขาติดไม่ได้หรอกเขาต้องหาเงินเลี้ยง ดูนักเรียนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองเนี่ย จะมานั่งเล่นเกมอยู่ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีเงินส่งลูกเรียนใช่ไหมไม่มีเงิน เขาเรียกว่าอะไรโอ้โหนี่ครูอ้วนเสื้อ แน่นเลย ไม่มีเงินที่จะเลี้ยงชีพอะนักเรียนเขาก็ต้องทำงานเขาจะมานั่งดูมือถือก็ไม่ได้ นะคะเพราะฉะนั้น ฝากไว้นะ ฝากไว้ คลิปนี้ขอให้นักเรียนรู้ว่าครูเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ มาบอกนักเรียนนะ ว่า ถ้าเราลดได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งดีมือถือนะคะ โอเคครูมาบอกเท่านี้แหละ นะคะ ขอให้นักเรียนได้ฟังแล้วเป็นประโยชน์เนาะหรือว่าผู้ปกครองก็ได้นะคะได้ฟังแล้วเป็นประโยชน์แล้วก็มีอะไรก็สามารถถามมาได้นะ โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย